สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง EP นี้เป็น EP ที่2ละ EP แรกจะเป็นการแนะนำว่า LAB YO คืออะไร แนะนำฟาร์ม วันนี้เนี่ยจะมาพูดแบบว่าฟาร์ม LAB YO พัฒนาพันธุ์สุนัขสีอะไรบ้าง มีจำหน่ายสีอะไรบ้าง <coughs> ก็ณวันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเราทำแต่สีช็อกเป็นหลัก ซึ่งจะต่างจากเมื่อก่อนตอนเริ่มแรกๆเนี่ยคือเรายังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีความชอบในสีไหน เราคิดแค่ว่ามันคือลาบราดอร์แล้วก็ทำ เราเห็นคนอื่นทำเราก็ทำ ก็ <coughs> เมื่อตอนแรกๆเนี่ยเรามีตัวผู้สีเหลืองตัวหนึ่งตัวเมียสีเหลืองตัวหนึ่งแล้วก็เสียตัวเมียสีช็อกตัวหนึ่งก็ทำมาเรื่อย แล้วก็ผลที่ได้ก็คือมันก็สวยในระดับหนึ่ง แต่ทีนี้เนี่ยเราเก็บเอาไว้ดูพัฒนาการว่าเมื่อผ่านไปแล้วระยะเวลาไปแล้วเนี่ยเวลาเขาโตขึ้นเนี่ยพัฒนาการของเขาเป็นยังไงบ้าง เขาสวยขึ้นไหมเขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นไหมซึ่งจากการที่เราทดสอบดูเนี่ยก็พบว่าเอ๊ะมันยังไม่ใช่ลาบราดอร์ในจินตนาการของผมที่ผมวาดฝันไว้ว่าเฮ้ยเราอยากทำลาบราดอร์ที่หน้าตาแบบนี้นะทรงแบบนี้นะเพราะว่าเราคือผมเข้าใจว่าแต่ละคนก็น่าจะมีจินตนาการของตัวเองแหละเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างมันเป็นจุดประสงค์คือเราต้องตั้งเป้าไว้ก่อนเราค่อยทำผมก็เหมือนกันจินตนาการของผมมันก็ในตอนนั้นเนี่ยคือมันยังไม่มีความรู้อะไรมากมายก็ได้แต่ว่าทำออกมาแล้วดูเอ้ยถูกใจไหมไม่ถูกใจเราก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนซึ่งตอนนั้นเนี่ยอย่างที่บอกสมัยก่อนมันยังไม่มี Facebook <coughs> มันมีแต่เพจที่สำหรับไม่ใช่มีเว็บที่เอาไว้สำหรับลงประกาศขายหมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเข้าไปดูว่าเอ้ยที่ไหนหมาสวยเราก็ไปดูสิหน้าตาพ่อแม่เขาเป็นยังไงลูกเขาออกมาเป็นยังไงก็ต้องเข้าไปศึกษาบางทีเนี่ยมันหาความรู้จากตรงนั้นเนี่ยมันได้น้อยนิดถ้าจะให้รู้จริงๆคือต้องคุยกับทางคนที่เขาพัฒนาหรือบีดน้องหมาออกมาซึ่งมันก็เป็นการที่ว่ายากที่ว่าเขาจะให้ข้อมูลเราซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็น เป็นความยากลำบากต้องบอกงี้นะเป็นความยากลำบากของแต่ละฟาร์มที่ เขา สั่งสมความรู้มาอยู่ดีเขาจะมาบอกเราได้ไง มันยาก มันไม่ง่าย <coughs> ทีนี้เนี่ย พอมันเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยผมก็จะหาความรู้จากตรงไหนล่ะ ผมก็ต้องไปดูจากเมืองนอก ดูจากเว็บเมืองนอก แล้วก็พยายามหาข้อมูลทางเน็ตเนี่ย เพื่อศึกษาให้ได้มากที่สุด แล้วก็ ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้มันอาศัยเวลาต้องอาศัยเวลามากเลยเพราะว่าหมาชุดหนึ่งกว่าจะโตเนี่ยกว่าจะเห็นฟอร์มเขาเต็มๆเนี่ยมันก็ใช้เวลาเป็นปี <coughs> ก็พยายาม เติมเต็มในสิ่งที่เราจินตนาการไว้ว่าเฮ้ยเราอยากได้หมาแบบนี้ ก็เติมไปเรื่อยฮะเติมไปเติมไปจน รู้สึกว่าเฮ้ย มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราพอใจระดับหนึ่ง ในตอนนั้นนะ แต่ว่ามันก็ยังมีอะไรที่ยังต้องปรับปรุงอีกค่อนข้างเยอะ เมื่อก่อนเนี่ยผม ทำ3สีเลย ก็คือสีเหลือง สีช็อก แล้วก็สีดำ แต่ด้วยความที่ว่าเอ๊ะ สีเหลืองเนี่ยมัน กับสีดำเนี่ยมันเป็นสี standard ที่แบบว่ามันมีเยอะมาก ตัวสวยมันมีเยอะ แต่สีช็อกเนี่ย หาตัวสวยแบบ สวยถูกใจอะนะ คือแบบว่าเฮ้ยแบบอยากได้แบบเนี้ย มันหาไม่เจอ ถ้าจะเอาเนี่ยคือมันต้องนำเข้าจากต่างประเทศมาอย่างเดียวเลย แต่ทีเนี้ย เรา ตอนนั้นก็ได้ติดต่อกับ <coughs> ทางต่างประเทศ ต่างประเทศเขาก็ถามเราตรงๆเลยว่าเราจะไปเลี้ยงเล่นหรือ จะเอาไปเพาะ ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้เราก็ตอบเขาไปตรงๆพี่ผมต้องการนำไปเพาะนะ เขาก็ไม่ตอบเลยนะ หลังจากที่เราตอบไปว่าผมจะไปเพาะนะพี่ <coughs> คุยกับฝรั่งนะ ฝรั่งเขาก็ ไม่ตอบไม่หือไม่อืออะไรเลยผมก็เลยถามกลับไปว่า คือถ้าซื้อไปเลี้ยงเล่นคุณขายใช่ไหม เขาบอกใช่ แล้วถ้าซื้อไปเพาะล่ะเขาบอกเขาไม่ขาย เอ้า <laughs> ฟังแล้ว คือบางทีเราก็ไม่เข้าใจอะแต่พอมาลองคิดดูแล้วก็ส่วนหนึ่งที่เขาไม่อยากจะขายให้เรามาเพาะเพราะว่า1เขาอาจจะยังไม่รู้ศักยภาพ2หมาที่เขาทำมาดีๆเนี่ย <coughs> ถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่มีความรู้แล้วนำไปเพาะเลยเนี่ย มันเสียเยอะนะ น้องหมาลูกหมาที่ออกมาเนี่ยบางทีมันขี้เหร่ไปเลยอะ จากที่เขาทำสายมาดีๆเนี่ย ตรงเนี้ยผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นหลักๆเลย เขาก็เลย ซึ่ง เคสที่ผมไปถามกับฝรั่งเนี่ยนะมันไม่ได้มีแค่ เจ้าเดียวนะผมถามหลายเจ้า ในต่างประเทศเนี่ย ซึ่ง ในทุกๆเจ้าเขาจะตอบเหมือนกันหมดเลย ตอนแรกเราคิดว่าเขาหวงสาย ซึ่งมันก็มีส่วนแหละ แต่หลักๆแล้วเนี่ยเขากลัวว่าจะเอาหมาเข้ามาปู้ยี่ปู้ยำ จนเละเทะ เรื่องของเรื่องนะ ก็ แล้วจะทำไงล่ะทีนี้เราก็เลยต้องหันกลับมา อ๋อแล้วก็อีกอย่างก็คือ หมาที่จะเอาเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาเกิดขายให้เรา ผมบอกเลยนะ ราคาขาย กับราคาส่งเนี่ย จากทางนู้นมาค่าส่งแพงกว่าราคาหมานะ ราคาหมานี่เป็นแสน ลูกหมาเนี่ย ส่งตอนอายุ4 เดือน บวกกับค่าส่งอีก ซึ่งจะมีทางชิปเปอร์ซึ่งเขาจะเคลียร์ตรงนี้ให้ ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงเนี้ย แพงกว่าค่าหมาอีกอะ ตอนนั้นก็เลยคิดว่าเออ ถ้างั้นเราหาลูกนอก ลูกนอกก็คืออะไร จากคนที่เขานำเข้าหมามาได้ แล้วเขา ผสมแล้วมีลูกออกมานั่นคือลูกนอกที่เกิดในไทย เราเอาตรงนั้นมาต่อยอดไปก่อน ก็เลย ค่อยๆเสาะแสวงหาดู ก็ จริงๆมันก็ยังไม่ค่อยมีตัวไหนถูกใจ แต่มันไม่มีทางให้เลือกก็อ้าว ก็ลองดู อาศัยว่า มันคิดในใจว่ามันเหมือนโดมิโนเอ๊ยมันเหมือนตัวต่อเลโก้อะ เราค่อยๆต่อไปอาศัยความอดทน ค่อยๆต่อค่อยๆพัฒนาไปตัวไหนขาดอะไรเราก็เติมเข้าไป ต้องอดทน อดทนแล้วต้องใช้ความพยายาม ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางคอกเนี่ยต้องบอกเลยว่า <coughs> ทำออกมาแล้วเนี่ยเราคิดว่าเออเฮ้ยพ่อสวยแม่สวยลูกออกมาจะสวยไม่ใช่นะ มันขี้เหร่อะ พ่อก็ไม่เหมือนแม่ก็ไม่เหมือนปู่ย่าตายายแล้วก็ไม่เคยเห็นหน้า หน้าออกไปทางไหนก็ไม่รู้ ยิ่งโตยิ่งขี้เหร่ เออซึ่งตรงเนี้ย ผมบอกเลยนะถ้าใครคิดจะเพาะสุนัข คุณดูให้ดีๆนะ เลือกให้ดีๆ ในหนึ่งคอกเนี่ยคุณต้องดูถ้าหมาเลือดมันนิ่งนะ <coughs> หน้ามันจะคล้ายๆกันหมดอะ แต่ถ้าในคอกแม่งมันมีตัวสวยอยู่ตัวเดียวเงี้ย ที่เหลือขี้เหร่หมดอะผมบอกเลยนะอย่าไปเอามาทำ เสียเวลาชิบหายเลย เออ ตั้งแต่นั้นน่ะก็เลยคิดว่าเอ้ย สีช็อกมันหาตัวสวยยาก เพราะฉะนั้นเราตั้งเป้าตัวเองแล้วเราจะทำสีช็อกให้มันสวยๆจินตนาการของผมเหรอ ในสีช็อกผมจะบอกอย่างนี้ผมชอบสุนัขที่ คือ <coughs> มันเป็น standard ของคนทั่วๆไปคือชอบหมาที่หัวใหญ่แล้ว สอง ผมชอบแบบลิปเยอะๆลิปคือไอ้ตรงข้างแก้มที่มันเป็นเนื้อ ที่มันห้อยๆอ่ะ ลองไปสังเกตดูมันจะมีบางตัวมีบางตัวไม่มี ผมชอบแบบมีเยอะๆมันจะทำให้ดูหน้ามันทะมึน หน้ามัน แบบว่า หน้าเกรงขาม มันจะคนละอย่างกับน้องหมาที่แบบว่าไม่ค่อยมีลิป ผมชอบแบบนั้นแล้วก็ ชอบแบบ <coughs> อกลึกๆซึ่ง ต้องบอกว่าหมาอกลึกเนี่ยทุกวันนี้ หาน้อยตัวแทบจะไม่มีแล้ว ส่วนใหญ่มันจะเป็นสูงโปร่งก็คือเขาผสมแล้ว มันอกจะไม่ค่อยมีแล้วมีก็มีน้อย แต่ผมเป็นคนชอบสไตล์แบบนี้ ชอบล่ำๆ เตี้ยไม่เป็นไรสูงก็ไม่เป็นไร แต่ขอล่ำๆหัวแบะๆหัวสามเหลี่ยมลิปเยอะๆหน้าตาโหดๆผมชอบสไตล์แบบนี้ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ <coughs> ก็ต้องเอาตรงโน้นเข้ามาเพิ่มตรงนี้เข้ามาเพิ่ม มันไม่จบอะความรู้มันเรียนกันไม่จบ การพัฒนามันก็ไม่จบเหมือนกันมันไม่หยุดหยุดไม่ได้ ถ้าหยุดคนอื่นเขาก็แซงไป จริงๆเราไม่ต้องไปแข่งกับใครๆกันหรอกเราแข่งกับตัวเราเองเนี่ย ก็ทำไปเรื่อยทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ร่วม17-18 ปีแล้ว <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากจะบอกว่า สุนัขที่ทำออกมาจาก LAB YO เนี่ย คือมันทำด้วยใจนะ ทำด้วยใจ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราไปจับตัวนู้นมาจับตัวนี้มาเห็นเป็นลาบราดอร์แล้วเอา มาเข้ากันเพื่อที่จะผลิตลูกออกมาขายอันนี้ไม่ใช่ ผมไม่ใช่พ่อค้า ผมเป็นนักพัฒนา ผมเลือก เวลาผมจะทำผมต้องเลือกผมเลือกวัตถุดิบ เหมือนคนทำอาหารนะไม่ใช่สักแต่ว่าทำออกมากินได้เปล่าไม่รู้ มันทำออกมางั้นนะ ไม่ใช่ ผมก็เหมือนกัน ชื่อเสียงผมสะสมมา ระยะเวลาเป็น10 กว่าปี <coughs> มันเขาเรียกว่า มันก็มีค่านะมีค่าสำหรับผม ค่อนข้างเยอะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่ เกี่ยวกับหมาเนี่ยผมก็จะ ดูค่อนข้างละเอียดนิดนึงว่าหมาตัวเนี้ยมันเหมาะไหมที่ผมจะเอาเข้ามาทำแต่มันก็ไม่ได้การันตีอย่างที่ผมบอกว่า อย่างเราคิดว่าหมาชุดเนี้ยเข้ากันแล้วน่าจะดีน่าจะ work แต่บางทีผสมออกมาแล้วมันไม่ได้ พอไม่ได้ผมก็ต้องหยุดไง ผมทำต่อไม่ได้ ผมก็ต้องหยุดแล้วก็ต้องเปลี่ยนซึ่งตรงเนี้ย มันก็ ทำให้เกิดความท้อก็มี เพราะว่ามันไม่ได้เสียเวลาอย่างเดียวทุนทรัพย์ที่ลงไป ผมต้องบอกอย่างนี้นะอย่าคิดนะว่า <coughs> คนเพาะสุนัขจะรวยนะ มันไม่ได้รวยนะบางคน ต้องบอกอย่างนี้ ผมไม่ได้ทำแบบ เน้นราคาหรือเน้นอะไรผมเน้นความสวย ทำยังไงก็ได้ให้ลูกหมาที่ LAB YO ผลิตออกมาเนี่ยมัน สวยถูกใจ ราคาจับต้องได้ ส่วนไอ้เรื่องราคาเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน EP หน้าแล้วกัน เพราะว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผม เจอคุณภาพหมาในหลายๆคุณภาพ และราคาก็หลายๆราคาซึ่งบางทีผมก็มองว่าเฮ้ยมันไม่ยุติธรรมต่อผู้บริโภค แต่ตรงนี้ผมไม่อยากดราม่านะไม่อยากดราม่า ผมถือว่าของพวกนี้มันเป็น ความสวยที่แบบว่า ถูกใจอ่ะ ต้องใช้คำว่าถ้าถูกใจมันไม่มีหรอกไอ้คำว่าแพงอ่ะ ไม่มี ก็ถูกใจก็อยากจะซื้อซื้อได้ก็ซื้อ แต่บางทีเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยโอ้โห อยากได้ว่ะสวยว่ะแต่แม่งสุดเอื้อม บางเนี้ยอย่างเงี้ยบางทีมันก็ต้องทำใจ คือมันผมเข้าใจว่ามันเป็นกับทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็บอกว่า LAB YO เนี่ยผมบอกนะณวันนี้และในอนาคตข้างหน้าผมก็ยังจะเน้นสีช็อก เพราะผมส่วนตัวผมชอบสีช็อก ผมมองว่ามันเป็นสีที่แบบว่า หาตัวสวยยากทุกวันนี้ก็ยังหาตัวสวยยาก สวยยากนี่สวยยังไงสวยในแบบที่ผมชอบอ่ะ ถามว่าทำไม จะต้องเอาหมานำเข้ามาเพราะในบ้านเรามันไม่มีหน้าตาแบบนั้นอ่ะมันไม่มี มันถึงต้องเอาแบบสวยๆเข้ามาใส่เลือดดีๆเข้ามา ก็ ประมาณนี้ครับ LAB YO ทุกวันนี้ ทำสีช็อกเป็นหลักแต่ก็มีลูกค้าถามนะว่าพี่แล้วสีเหลืองกับสีดำพี่ไม่ทำเหรอ ก็มีพ่อพันธุ์ตัวที่เป็นสีเหลืองณวันเนี้ย มันเป็นของผมเนี่ยมันเป็นเลือดของ อินเตอร์แชมป์อเมริกาแชมป์ ก็มีแต่ว่าบางทีผมยังหาตัวเข้าไม่ได้ กับเขาอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำออกมาแล้วเนี่ยผมต้อง มั่นใจในระดับหนึ่งว่าทำออกมาแล้วมันสวยถ้าทำออกมาแล้วไม่สวยผมบอกตรงนะ หนึ่งมันเสีย self ของคนพัฒนาว่าเราตั้งใจแต่มันไม่ได้อะ แต่มันก็ยังต้องสู้กันต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะ ให้ผู้ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ นะแล้วก็ผู้ที่แบบว่า ชอบในลาบราดอร์ก็ ฝากติดตาม เพจ LAB YO ด้วยแล้วกันนะเพราะว่า ทางเราก็จะพยายามที่จะพัฒนาน้องหมาออกมาให้มันสวยครบๆในราคาที่แบบว่า จับต้องได้ ประมาณเนี้ย